ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษา สำหรับในหน่วยนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของมลพิษทางรังสีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยนะคะ ค่ะ แหล่งกำเนิดของรังสีนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองแหล่งค่ะ แหล่งแรกเนี่ยก็คือเป็นแหล่งกำเนิดจากธรรมชาติค่ะ แหล่งกำเนิดจากธรรมชาติเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นย่อยๆอีกสองแหล่งนะคะ ก็คือรังสีที่มาจากพื้นดินของโลกค่ะ อันนี้จะมาจากแร่ธาตุต่างๆที่เป็นองค์ประกอบของโลกนะคะ มีมาตั้งแต่การสร้างโลกแต่แรกเลยค่ะ เอ่อ อย่างเช่น เอ่อ รังสีที่มาจากแหล่งของพื้นดินของโลกนะคะ ก็คือธาตุกัมมันตรังสีค่ะ ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นธาตุที่มีค่าครึ่งชีวิตที่ยาวนานเลยนะคะ ส่วนรังสีที่มาจากนอกบรรยากาศของโลกเนี่ยก็จะเป็นรังสีคอสมิกค่ะ ซึ่ง รังสีคอสมิกเนี่ยก็จะทำปฏิกิริยาต่างๆนะคะ ทำปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่รุนแรงนะคะ แล้วก็ก่อให้เกิด พวกปลดปล่อยพวกนิวตรอน โปรตอน แล้วก็อนุภาคแอลฟาออกมาค่ะ ส่วนแหล่งที่สองนะคะ เป็นแหล่งกำเนิดจากมนุษย์ค่ะ ด้วยด้วยวิวัฒนาการต่างๆ ทางเทคโนโลยีนะคะ และวิทยาศาสตร์ ก็ทำให้เกิด รังสีที่เกิดขึ้นนะคะ เพื่อนำมาใช้ในการทางการแพทย์ แล้วก็ทางอุตสาหกรรมอาหารนะคะ เช่นรังสี X เนี่ยนะคะ ก็ถูกเอามาใช้ในทางการแพทย์ แล้วก็ใช้ในการถนอมอาหารด้วยค่ะ ประเภทของรังสีนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท เป็นรังสีที่เกิดการแตกตัวนะคะ กับรังสีที่ไม่ก่อให้เกิดการแตกตัวค่ะ รังสีที่ก่อให้เกิดการแตกตัวเนี่ย ก็เป็นการที่อิเล็กตรอนเนี่ยแตกตัวออกมาจากอะตอมนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นแตก แตกตัวได้โดยตรง แล้วก็แตกตัวทางอ้อมนะคะ การที่รังสีทำให้เกิดการแตกตัวได้โดยตรงเนี่ย รังสีชนิดนี้นะคะ เป็นรังสีที่มีประจุค่ะ แล้วก็ทำปฏิกิริยากับอิเล็กตรอนของตัวกลาง ทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยแตกตัวออกมาจากอะตอมได้ ซึ่งแตกตัวออกมาเนี่ยก็จะเป็นประจุบวก แล้วก็ประจุลบนะคะ อย่างเช่น รังสีคอสมิกนะคะ อนุภาคแอลฟา อนุภาคเบต้านะคะ ส่วนรังสีที่ทำให้เกิดการแตกตัวได้โดยอ้อมเนี่ย ก็ชนิดนี้เนี่ยจะไม่มีประจุนะคะ แล้วก็จะเป็นการทำปฏิปฏิกิริยาบางอย่างโดยอ้อมนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการที่อิเล็กตรอนเนี่ยหลุดออกมาจากอะตอมได้ นะคะ ส่วนรังสีที่ไม่ก่อให้เกิดการแตกตัว รังสีชนิดนี้เนี่ยเนื่องจากมีพลังงานต่ำแล้วก็มีความถี่ต่ำนะคะ ทำให้พลังงานเนี่ยมีไม่มากพอที่จะทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยหลุดออกจากอะตอมได้ ซึ่งเป็นรังสีที่พบในชีวิตประจำวันเลยนะคะ อย่างเช่นพวกคลื่นวิทยุนะคะ ไมโครเวฟนะคะ รังสีอินฟราเรดนะคะ หรือว่าแสงสว่างแล้วก็แสงอัลตราไวโอเลตนะคะ ซึ่งรังสีชนิดนี้นะคะ ก็เป็นอันตรายต่อชีวิต แล้วก็อาจจะทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ด้วย ต่อไปนะคะเรามาดูสถานการณ์ที่เกี่ยวกับการแพร่กระจายของรังสีกันค่ะ อาจารย์ก็ ยกตัวอย่างมา สาม อันดับแรกที่มีหายนะเกิดขึ้นสูงที่สุดนะคะ อันแรกก็คือระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและก็นางาซากินะคะ จากการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ทิ้งนิวเคลียร์ในสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ สองแสนห้าหมื่น คนเลยนะคะ ในจำนวนนี้เนี่ยก็พบว่า เสียชีวิตจากการที่เจ็บป่วยจากการแพร่ของรังสีแล้วก็จากเพลิงไหม้ด้วย ซึ่งมีผู้เสียชีวิตด้วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะถึงร้อยละสี่สิบหกเลยนะคะ แล้วก็อีกประมาณสิบเอ็ด อีกร้อยละสิบเอ็ดนะคะ ก็จะเสียชีวิตด้วยมะเร็งก้อนเนื้อต่างๆค่ะ ค่ะ ส่วนสถานการณ์ที่สองนะคะ ภัยพิบัติฟุกุชิมะนะคะ อันนี้เกิดจากการที่มีการเกิดแผ่นดินไหวนะคะ แล้วก็ส่งผลให้เกิดสึนามิ แล้วก็ มีผลกระทบต่อโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะคะ ของที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูหลายเครื่องเนี่ยก็เกิดปัญหาขัดข้องต่างๆ จนทำให้มีการรั่วไหลของรังสีเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีการปนเปื้อนของรังสีเนี่ย สู่สิ่งแวดล้อมนะคะ ทั้งบนบกนะคะ ในน้ำในอากาศนะคะ ทำให้ผู้คนเนี่ยจะต้องอพยพออกมาเป็นจำนวนมากนะคะ ออกไปจากห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรเลยค่ะ ส่วน สถานการณ์ที่สามนะคะ เป็นภัยพิบัติของเชอร์โนบิลนะคะ อันนี้ก็เกิดจากความผิดพลาดของการทำงานของพนักงานค่ะ ทำให้มีการปนเปื้อนของรังสีสูงถึง สองร้อย เท่าของที่เคยเกิดขึ้นกับที่ ฮิโรชิมาแล้วก็นางาซากิรวมกันเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็มีหนังที่ เป็นซีรีส์หนังนะคะ ที่ทำเกิดขึ้น ถ้าท่านนักศึกษาอยากหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับของที่เชอร์โนบิลนะคะ นักศึกษาก็สามารถไปหาดูได้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูถึงผลกระทบและอันตรายของรังสีกันค่ะ ผลกระทบนะคะ ทางชีววิทยาก็จะแบ่งออกเป็นผลการได้รับรังสีแบบชัดเจนกับแบบไม่ชัดเจนนะคะ แบบชัดเจนเนี่ยก็เกิดในกรณีที่ร่างกายเนี่ยได้รับรังสีในปริมาณที่มากๆจนเกินขีดจำกัดของร่างกาย ทำให้ร่างกายเนี่ยแสดงอาการออกมานะคะ อย่างเช่นก่อให้เกิดการอ่อนเพลียนะคะ ผิวผิวหนังไหม้ คลื่นไส้อาเจียนต่างๆ ท้องเสียนะคะ อันนี้ก็เป็นอาการที่เกิดขึ้น แล้วก็ระบบต่างๆของร่างกายก็อาจจะถูกทำลายด้วย ส่วนแบบไม่ชัดเจนเกิดในกรณีที่ผู้ปฏิบัติงานได้รับรังสีเป็นระยะเวลานานๆทีละน้อยๆนะคะ ทำให้ไม่มีการแสดงอาการเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าจะเป็นการเพิ่มโอกาสในการอาจจะเกิดมะเร็งนะคะ หรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมค่ะ ค่ะ ส่วนผลกระทบที่แบ่งออกเป็นตามช่วงเวลานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นใน short term แล้วก็ long term นะคะ short term ก็คือในระยะสั้นๆ ก็จะแบ่งออกเป็นในกลุ่มอาการของรังสีเฉียบพลัน แล้วก็หรือเป็นความเจ็บป่วยจากทางรังสีนะคะ ก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะนะคะ อาจจะเกิดผิวหนังบวมคันแล้วก็ผมร่วง ส่วนการบาดเจ็บจากรังสีทางผิวหนังเนี่ย เมื่อได้รับปริมาณรังสีมากๆเนี่ยผิวผิวหนังเนี่ยก็จะเกิด การบวมคันแดงนะคะ หรือมีอาการบวมน้ำเกิดขึ้น หรือว่าบางทีก็อาจจะทำให้เกิดผิวหนังไหม้เลยนะคะ ก็จะพบในคนที่สัมผัสกับวัสดุกัมมันตรังสีกัมมันตภาพนะคะ ส่วนผลกระทบระยะยาวนะคะ long term ก็จะก่อให้เกิดโรคมะเร็งค่ะ หรือว่าทารกในครรภ์ถ้า ผู้หญิงนะคะสตรีมีครรภ์นะคะ ไปสัมผัสกับรังสีเนี่ยก็จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อทารกในครรภ์ในช่วง สาม เดือนแรก ใน สาม เดือนแรกเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ในกรณีที่สัมผัสกับรังสีในช่วงของ ศูนย์ถึงหนึ่ง สัปดาห์แรกหลังปฏิสนธิเนี่ยอาจทำให้ทารกเนี่ยตายในครรภ์ได้เลยนะคะ ถ้าสมมติ สองถึงสี่สิบ สัปดาห์นะคะ ก็จะทำให้การเจริญเติบโตของทารกเนี่ยแคะแกนนะคะ สมองเติบโตผิดปกตินะคะ แล้วก็อาจจะเกิดมะเร็งเกิดขึ้นในภายหลังด้วย รวมถึงผลกระทบระยะยาวเนี่ยก็จะส่งผลต่อสุขภาพจิตของผู้ปฏิบัติงานนะคะทำให้เกิด ความผิดปกติต่ออารมณ์แล้วก็จิตใจนะคะ ค่ะ ในส่วนของหลักการสำคัญพื้นฐานของ ไอ ซี อาร์ พี นะคะ ไอ ซี อาร์ พี ก็ย่อมาจาก International Commission on Radiological Protection ค่ะ เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับรังสีโดยตรงเลยนะคะ เขาก็ได้กำหนดลักษณะการสัมผัสรังสีหรือการได้รับรังสีนะคะ ออกเป็น สาม ลักษณะ อันแรกนะคะก็คือการสัมผัสรังสีเนี่ยเป็นไปตามงานที่ทำนะคะ หรือว่าที่เรียกว่า Planned Exposure Situation ก็คือถูกวางแผนมาแล้วนะคะ เกิดจากการที่นำรังสีหรือว่าใช้แหล่งกำเนิดรังสีในการทำงานที่เกิดขึ้นในสถานที่ทำงานค่ะ อันที่สองนะคะ ในกรณีภาวะฉุกเฉินค่ะ Emergency Exposure Situation อันนี้ก็เกิดในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เอ่อ เกิดจากการทำงานนะคะ เกิดการผิดพลาดทำให้เกิดเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น ส่วนลักษณะงานที่ สาม ก็คือการสัมผัสรังสีที่มีอยู่ทั่วๆไปนะคะ existing exposure situation ก็คือเป็นการแพร่กระจายของรังสีตามธรรมชาติ ค่ะ หลักการพื้นฐานในการกำหนดค่ามาตรฐานการสัมผัสรังสีนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม หลักการค่ะ อันแรกเนี่ยก็เป็นหลักการการมีเหตุผลอันสมควรนะคะ หรือที่เรียกว่า the principle of justification นะคะ เป็นการวิเคราะห์คุณและโทษของการใช้รังสีค่ะ โดยการที่จะนำเอากิจกรรมหรือว่าสิ่งต่างๆมาใช้ จะต้องวิเคราะห์ที่คุณแล้วก็โทษนะคะ คุณประโยชน์เนี่ยจะต้องมากกว่าโทษ ถึงจะมีการนำเอากิจกรรมนั้นเนี่ยมาใช้ สอง นะคะ หลักการให้ความคุ้มครองที่เหมาะสม the principle of optimization of protection นะคะ ก็เป็นการพิจารณาถึงการลดความเสี่ยงจากรังสีต่อบุคคลแล้วก็ประชาชนนะคะ ซึ่งจะพิจารณาจากปริมาณรังสีที่จะได้รับรวมถึงผลกระทบ ที่จะเกิดขึ้นนะคะจำนวนคนที่ได้รับผลกระทบของรังสีนั้นๆ ซึ่งจะต้องพิจารณาให้มีการสัมผัสรังสีให้ต่ำที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ตามหลักการของ ALARA นะคะ เอ แอล เอ อาร์ เอ ก็ซึ่งมาจาก as low as นะคะ reasonably achievable นะคะ อันเนี้ยก็คือจะต้องได้รับรังสีให้น้อยที่สุด โดยมีปัจจัยทางเศรษฐกิจนะคะ และสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อันที่สาม หลักการการจำกัดค่าการสัมผัสรังสีนะคะ the principle of limitation ก็คือจะต้องมีการกำหนดมาตรฐานแล้วก็จำกัดการได้รับรังสี จะต้องไม่เกินปริมาณที่กำหนดเอาไว้ค่ะ ค่ะ ส่วนหลักการพื้นฐานของ เอ็น อาร์ ซี นะคะ The Nuclear Regulatory Commission เนี่ยเขาก็ได้กำหนดค่ามาตรฐานการสัมผัสรังสีสำหรับผู้ที่ปฏิบัติงาน แล้วก็สำหรับประชาชนทั่วไป ซึ่งเขาก็อิงกับหลักการที่ ไอ ซี อาร์ พี กำหนดด้วย ก็แบ่งออกเป็น หนึ่ง นะคะ กลุ่มผู้ปฏิบัติงานภายใต้การเฝ้าระวังสุขภาพ แล้วก็มีการควบคุมการรับสัมผัสรังสีค่ะ กลุ่มที่สอง กลุ่มผู้ปฏิบัติงานที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะคะสาม นะคะ กลุ่มผู้ปฏิบัติงานที่รู้ว่างานที่ทำเนี่ยมีอันตรายจากรังสี แล้วก็กลุ่มที่สี่นะคะ เป็นการระยะเวลาในการสัมผัสเนี่ยจะต้องไม่จะต้องอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ ค่ะ เรามาดูกฎหมายด้านความปลอดภัยจากรังสีนะคะ อันแรกเนี่ยเป็นพรบพลังงานปรปรมาณูเพื่อสันติ ตอนนี้ก็ได้มีใช้พรบพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติฉบับที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาทดแทนแล้วนะคะ นักศึกษาสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมของกฎหมายฉบับนี้ได้ ส่วนกฎหมายที่สองจะเป็นกฎกระทรวงความปลอดภัยทางรังสี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งก็ได้กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการเกี่ยวกับความปลอดภัยตามรังสี ความปลอดภัยทางรังสีนะคะ ซึ่งก็จะเป็นตามตารางอันนี้เลยนะคะ ที่ได้กำหนดกลุ่มของผู้ปฏิบัติงานต่างๆเอาไว้ แล้วก็กำหนดปริมาณของรังสีที่จะสามารถรับได้นะคะ จะต้องไม่เกินค่าในตารางนี้ที่กำหนดเอาไว้นะคะ ค่ะ อันที่สามนะคะ กฎกระทรวงการจัดการกากกัมมันตรังสี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ อันนี้เขาก็กำหนดหลักการนะคะ วิธีการเงื่อนไขในการจัดการกากกัมมันตรังสี แล้วก็เกณฑ์การที่จะเอาไปกำจัดบำบัดนะคะ แล้วก็กฎหมายที่สี่นะคะ เป็นกฎกระทรวงในการกำหนดการแบ่งระดับกำหนดคุณวุฒิ แล้วก็การอนุญาตเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทางรังสีของพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ที่ได้เพิ่งออกประกาศกฎกระทรวงในอันนี้ไปเองนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันที่องค์กรที่มีหน้าที่รับผิดชอบทางด้านรังสีกันค่ะ องค์กรแรกเนี่ยก็คือ ไอ เอ อี เอ นะคะ The International Atomic Energy Agency ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเกี่ยวกับพลังงานอะตอมนะคะ ก็จะมีหน่วยงานนี้เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการกำหนดมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัยจากการใช้พลังงานอะตอมค่ะ แล้วก็ต้องมีหน้าที่ในการตรวจสอบว่ามีประเทศไหนนะคะ มีการใช้หรือว่ากำลังอยู่ระหว่างการทดลองเพื่อใช้นิวเคลียร์ค่ะ หน่วยงานองค์กรที่สองนะคะ ก็เป็น ไอ ซี อาร์ พี ค่ะ อย่างที่อาจารย์ได้พูดได้กล่าวไปแล้วนะคะ ก็เป็นองค์กรที่จะต้องมีหน้าที่ในการกำหนดหลักการพื้นฐานของการคุ้มครองความปลอดภัยทางด้านรังสี ซึ่งเขาก็จะมีกรรมการทั้งหมด สี่ คณะทำงานนะคะ คณะทำงานแรกจะเป็นในเรื่องของ radiation effect ค่ะ ก็จะพิจารณาถึงผลกระทบต่างๆ ของรังสีที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนนะคะ คณะทำงานที่สอง dose from radiation exposure นะคะ dose นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับการใช้ปริมาณนะคะ ก็จะเป็นการพิจารณาถึงปริมาณการได้รับรังสีค่ะ คณะทำงานที่สามนะคะ ก็จะเป็น radiological protection in medicine นะคะ ก็จะเป็นการคุ้มครองทางรังสีทางการแพทย์ โดยจะคุ้มครองที่บุคคลแล้วก็เด็กในครรภ์เด็กในครรภ์นะคะ องค์กรสุดคณะทำงานสุดท้ายนะคะ เป็น application of the Commission's recommendations นะคะ เป็นการเอ่อเป็นคณะทำงานที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ข้อแนะนำของเกี่ยวกับรังสีต่างๆ เพื่อคุ้มครองประชาชนแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะ ค่ะ องค์กรที่สามนะคะ The International Commission on Radiation Unit and Measurements นะคะ หรือ ไอ ซี อาร์ ยู นะคะ อันนี้เขาก็จะกำหนดมาตรฐานระหว่างประเทศว่าด้วยการกำหนดหน่วยแล้วก็การวัดนะคะ เพื่อให้ประเทศต่างๆเนี่ยใช้หน่วยการวัดไปในทางทิศทางเดียวกันนะคะ ไม่ให้เป็นการสับสนของประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะ ซึ่งงานหลักๆขององค์กรนี้เนี่ยก็จะดูในเรื่องของปริมาณแล้วก็หน่วยของรังสีนะคะ ขั้นตอนในการดำเนินการสำหรับการวัดนะคะ ค่ะ ส่วนองค์กรระดับประเทศนะคะ องค์กรระดับประเทศเนี่ยก็จะมีสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะคะ ที่จะเป็นหน่วยงานที่จะกำหนดกฎหมาย แล้วก็บังคับใช้กฎหมายว่าด้วยพลังงานปรมาณูค่ะ กำหนดเกณฑ์ปริมาณรังสีสูงสุดที่ประชาชนและผู้ปฏิบัติงานเนี่ยจะสามารถรับได้ด้วย แล้วก็ควบคุมและกำกับความปลอดภัยของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ รวมถึงการศึกษาค้นคว้าวิจัยพัฒนาเผยแพร่ความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับทางด้านพลังงานปรมาณูค่ะ รวมถึงนะคะ ข้อหลักๆสำคัญเลยก็คือการตรวจวัดปริมาณรังสีในสิ่งแวดล้อม แล้วก็ผลกระทบของรังสีด้วย นะคะ อองค์กรที่สองนะคะ ก็คือเป็น เอ็น ซี อาร์ พี ค่ะ นะคะ ก็คือ The National Council นะคะ on Radiation Protection ค่ะ แล้วก็องค์กรที่สามเป็น เอ่อ เอ็น อาร์ ซี นะคะ The Nuclear Regulatory Commission ก็จะควบคุมความปลอดภัย ทางการใช้สารนิวเคลียร์ของในสหรัฐอเมริกาค่ะ ค่ะสำหรับหลักการในการป้องกันอันตรายจากรังสีนะคะ เรามาสรุปอีกรอบนึงค่ะ จากหลักการของ ไอ ซี อาร์ พี สาม หลักการค่ะ อันแรกก็คือหลักการการมีเหตุผลอันสมควรนะคะ justification ก็คือต้องวิเคราะห์คุณและโทษนะคะ คุณประโยชน์จะต้องมากกว่าโทษนะคะ รวมถึงหลักการคุ้มครองที่เหมาะสมนะคะ optimization ก็จะต้องพิจารณาลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นโดยใช้หลักการ อาราล่านะคะ แล้วก็หลักการการจำกัดค่าการสัมผัสนะคะ limitation ก็ต้องเอ่อจำกัดไม่ให้เกินค่าที่กำหนดนะคะ ค่ะสำหรับหลักการควบคุมการใช้รังสีก็ใช้หลักการ เอ แอล เอ อาร์ เอ อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปเมื่อตอนต้นนะคะ โดยต้องรักษาระดับปริมาณรังสีให้ต่ำสุด มากที่เท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ แล้วก็ใช้การป้องกันการได้รับรังสีจากแหล่งกำเนิดรังสีภายนอกร่างกาย โดยใช้หลักการสามประการอันแรกก็ขึ้นอยู่กับเวลานะคะ จากกราฟที่อาจารย์ได้โชว์ขึ้นสไลด์นี่นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าอัตราปริมาณรังสีที่ได้รับเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ เ, เวลานะคะ ถ้าหากว่าระยะเวลานานๆนะคะ ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยก็จะได้รับรังสีในปริมาณที่สูงขึ้นด้วยนะคะ แปรผันไปตามกับระยะเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นในการที่จะควบคุมการได้รับสัมผัสรังสีเนี่ยก็จะต้องลดระยะเวลาในการสัมผัสกับรังสีค่ะ อันที่สองนะคะ ระยะทางค่ะ ระยะทางเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อการได้รับรังสีด้วยนะคะ ในกรณีที่ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยทำงานอยู่ใกล้กับแหล่งกำเนิดรังสีเนี่ยก็จะทำให้ได้รับปริมาณรังสีเข้าไปค่อนข้างมากนะคะ ก็ในการควบคุมการสัมผัสการได้รับรังสีของผู้ปฏิบัติงานเนี่ยก็ควรจะมีระยะห่างนะคะ ยิ่งห่างเท่าไหร่นะคะ ก็จะยิ่งได้รับรังสีน้อยลงเท่านั้นนะคะ และเครื่องกำบังรังสีค่ะ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ ซึ่งที่จะช่วยลดการได้รับสัมผัสของรังสีด้วยนะคะ จากกราฟเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ถ้ายิ่งเครื่องกำบังรังสีมีความหนามากเท่าไหร่นะคะ การได้รับสัมผัสรังสีที่ผู้ปฏิบัติงานผู้ปฏิบัติงาน ตามที่ผู้ปฏิบัติงานจะได้รับไปนะนะคะ ก็จะลดน้อยลงมากเท่านั้นค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของกากกัมมันตรังสีค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแหล่งกำเนิดของกากกัมมันตรังสีเนี่ยมาจากแหล่งไหนบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือการที่ใช้กากกัมมันตรังสีในทางการแพทย์ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ในขั้นตอนของการตรวจวินิจฉัยนะคะ แล้วก็การบำบัดรักษาของแพทย์ค่ะ ส่วนที่สองนะคะก็มาจากการศึกษาวิจัยก็อาจจะพบในมหาวิทยาลัยนะคะ หรือว่าสถาบันวิจัยต่างๆ ที่ใช้รังสีในการศึกษาค้นคว้าทางการวิจัยค่ะ และส่วนที่สามมาจากอุตสาหกรรมค่ะ พวกโรงงานต่างๆ ที่มีการใช้อุปกรณ์ที่มีรังสีอย่างเช่นสายล่อฟ้านะคะ หรืออุปกรณ์ตรวจจับควันเนี่ยนะคะ ก็จะมีกากกัมมันตรังสีที่จะเป็นที่จะต้องนำไปกำจัดต่อไปค่ะ ค่ะ ในการจัดการกากกัมมันตรังสีเนี่ยก็จะใช้กฎกระทรวงการจัดการกากกัมมันตรังสี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ที่ได้จำแนกกากกัมมันตรังสีเอาไว้เป็น ห้า ประเภทนะคะ ตามค่าครึ่งชีวิตของกากกัมมันตรังสีในแต่ละประเภทค่ะ ซึ่งหลักการบำบัดและกำจัดกากกัมมันตรังสีนะคะ ก็ทำได้โดยการทำให้เข้มข้นแล้วก็นำไปจัดเก็บนะคะ ก็อาจจะใช้วิธีการต้มระเหยนะคะ ซึ่งจะใช้ความร้อนแล้วก็ระเหยส่วนของที่สามารถระเหยไปได้นะคะ พอเหลือเป็นตะกอนเนี่ยก็สามารถเอานำไปจัดเก็บได้นะคะ เพื่อรอการกำจัดต่อไปค่ะ ค่ะ วิธีที่สอง หรือการทำให้เจือจางแล้วก็ระบายทิ้งไปนะคะ ก็ใช้ด้วยการตกตะกอนทางเคมีค่ะ ใช้สารเคมีเข้าไปนะคะ ผสมเข้าไปทำให้เกิดการตกตะกอนเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ได้เป็นตะกอนมาแล้วก็รอการกำจัดต่อไปนะคะ หรือว่าเป็นการจัดเก็บแล้วก็ปล่อยให้สลายตัวเองไปนะคะ ก็คือเป็นการจัดเก็บเอาไว้เรื่อยๆ แล้วก็ปล่อยให้สารกัมมันตรังสีเนี่ยสลายตัวไปให้หมดนะคะ ซึ่งวิธีการในการบำบัดจัดการเนี่ยอาจจะต้องใช้ทั้งสามหลักการในคราวเดียวกันเลยก็ได้นะคะ ค่ะ ส่วนวิธีการบำบัดและกำจัดกากกัมมันตรังสีนะคะ ในกรณีที่ กากกัมมันตรังสีเนี่ยเป็นอนุภาคหรือว่าเป็นก๊าซเกิดขึ้นนะคะ วิธีที่ที่สามารถเอาไปใช้เนี่ยก็ต้องมีการดักจับอนุภาคเพื่อป้องกันการแพร่กระจาย ไปในอากาศแล้วก็ไปสู่สถานที่สาธารณะต่างๆนะคะ โดยสามารถทำโดยการกรอง การสกัดแยก การแพร่แล้วก็การดูดจับนะคะการกรองเนี่ยก็อาจจะใช้ถุงกรองอากาศนะคะ ในการที่จะมาดักจับอนุภาค นะคะ ส่วนการสกัดแยกเนี่ยก็จะเป็นการกลั่นเย็นด้วยการลดอุณหภูมิมากๆทำให้การทำให้เกิดการระหระเหยเกิดขึ้นนะคะ การแพร่เนี่ยก็อาจจะมีใช้ในเรื่องของอัตราการแพร่นะคะ เพราะว่าเกิดการแพร่ในตัวกลางที่ต่างชนิดกันเนี่ยก็จะสามารถทำให้สามารถแยกก๊าซออกไปได้นะคะ หรือว่าการดูดจับโดยการใช้ activated carbon ในการที่จะดูดจับก๊าซกัมมันตรังสีค่ะ ค่ะ ส่วนกรณีที่กากกัมมันตรังสีเป็นของเหลวนะคะ ก็อาจจะใช้วิธีการตกตะกอนทางเคมีโดยใช้นำสารเคมีต่างๆเนี่ยค่ะมาผสมทำให้เกิดการตกตะกอนเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าการทำให้ระเหยนะคะ โดยการต้มของเหลว ส่วนที่ระเหยเนี่ยก็จะระเหยออกไปนะคะ ส่วนที่เป็นของแข็งเป็นตกตะกอนก็รอการกำจัดต่อไปค่ะ วิธีที่สามนะคะ กรณีที่กากกัมมันตรังสีเป็นของแข็งเนี่ยก็ต้องทำให้เสถียรแล้วก็การทำให้แข็งนะคะ ก็อาจจะหาสารที่มีคุณสมบัติในการยึดติดได้ดีมาผสมกับกากกัมมันตรังสีนะคะ แล้วก็อาจจะใช้วิธีการเผาค่ะ ก็จะได้กาได้กากที่เฉื่อยทางปฏิกิริยาทางเคมีด้วย ถ้า ก่อนที่จะทำวิธีการบำบัดกำจัดกากกัมมันตรังสีนะคะ เราเนี่ยก็ควรจะต้องลดปริมาตรหรือว่าลดปริมาณของกากกัมมันตรังสีให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพในการที่จะกำจัดต่อไป แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการที่จะ นำไปบำบัดแล้วก็กำจัดด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการในการลดแล้วก็ ลดปริมาตรหรือว่าปริมาณของกากกัมมันตรังสีเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ มี ห้า วิธีนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือการเผาค่ะ ก็เพื่อทำลายกากกัมมันตรังสีที่สามารถเผาไหม้ได้เนาะ แล้วก็อันที่สองการอัดนะคะ ด้วยเครื่องมืออัดที่มีกำลังนะคะ การตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆให้มีขนาดเล็กลงนะคะ การหลอมละลายค่ะ ก็ โลหะต่างๆที่เปื้อนกากกัมมันตรังสีเนี่ยก็จะถูกหลอมละลายไปนะคะ แล้วก็การทำลายด้วยกรดค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการลดปริมาณของกากกัมมันตรังสีที่เราจะเอาไปกำจัดค่ะ ส่วนในการจัดเก็บกากกัมมันตรังสีในขั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะมีนะคะ วิธีแรกก็คือการฝังดินนะคะ การฝังดินที่ไม่ได้ลึกมากๆ ไม่ได้ลึกมากนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรจากผิวดินเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะใช้ในกรณีที่กากกัมมันตรังสีเนี่ยมีค่าชีวิตสั้นๆนะคะ ประมาณไม่เกิน สามสิบ ปีนะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะสลายย่อยสลายไปเองนะคะ วิธีที่สองก็คือการฝังดินในกรณีที่ดินฝังดินไปแบบลึกมากๆเลยนะคะ ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เมตรจากผิวดิน อันนี้ก็จะใช้กับกากกัมมันตรังสีที่มีค่าครึ่งชีวิตยาวนานนะคะ แล้วเราเราเป็นอันตราย เราต้องการที่จะแยกจาก มนุษย์แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะเกิดการปนเปื้อน นะคะหรือว่าการไปทิ้งกากนะคะทิ้งที่ทะเล อันนี้ก็ต้องปฏิบัติตามเกณฑ์ข้อตกลงนานาชาตินะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็พยายามละเว้นวิธีนี้นะคะ หรือว่าการทิ้งโดยการ ทำลายโดยวิธีอื่นๆอย่างเช่นการทิ้งไปนอกอวกาศหรือว่าการ ฝังไว้ในน้ำแข็งนะคะแต่ปัจจุบันนะคะวิธีพวกนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกเอานำมาใช้ในปัจจุบันนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับในหน่วยของมลพิษทางรังสีค่ะก็นักศึกษาก็สามารถไปหาความรู้เนื้อหาเพิ่มเติมจากในเอกสารการสอนได้นะคะแล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดก่อนและหลังเรียนด้วยค่ะ